สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบีมนะครับ และวันนี้มากับซีรีส์เรื่องสยองในห้องวิดิทัศน์กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว และสำหรับเทปที่เราจะมาดูกันในวันนี้ นั่นคือ Smiling Tapes นั่นเองครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เรียกได้ว่าตอนที่ผมได้ทำคลิปไป ก็มีกระแสตอบรับออกมาได้ดีมากๆ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อ ผมอยากจะขออะไรสัก2อย่างนะครับ อย่างแรก คือผมอยากจะให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการกดไลค์ของทุกคนนั้น มันจะช่วยปรับระบบของอัลกอริทึมของคลิปนี้ และทำให้คลิปนี้ขึ้นไปแนะนำให้กับใครหลายๆคนได้มากขึ้นอีกละครับ ซึ่งมันจะช่วยผมได้มากๆเลย ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าไปที่ Channel Patorikku ตอนนี้เลย ลิงก์จะอยู่ที่ description นะครับ และก็ขอให้ทุกคนไปดูคลิปเขาซะหน่อย ซึ่งถ้ากลัวอยากจะดูพร้อมๆกันกับผมเนี่ย ก็ขอแค่นิดนึงครับ ขอแค่ดูประมาณ 10 วิก็พอแล้วในแต่ละคลิป แล้วก็ไปกดไลค์คลิป Smiling Tape ทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าน่าจะ underrate มากๆ คือมันดีจริงๆ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดู ซึ่งตัวผมนั้นก็อยากจะช่วยเหลือเขาในอีกด้านหนึ่ง ให้คลิปของเขานั้นมีคนดูมากขึ้น มีคนสนใจมากขึ้นอีกด้วย เพราะว่าในตอนนี้เขาทำคลิป Smiling Tape Volume 3 มาแล้ว และก็เป็น Volume สุดท้าย ก่อนที่เขาจะหยุดทำไปสักพักนะครับ ซึ่งจากที่เขาได้เขียนในชุมชนของช่องเขา เขาบอกว่าการทำ Smiling Tape นั้น มันไม่ตอบโจทย์กับเขาอีกต่อไปแล้ว และมันไม่มีความสุขในการที่จะทำ ซึ่งผมก็เข้าใจในจุดนี้ และก็เคารพการตัดสินใจของเขานะครับ แต่ว่าคลิป Smiling Tape มันดีจริงๆ และผมอยากจะให้คนอื่นดูกันเยอะๆเลยล่ะครับ ผมขอแค่2อย่างนี้ก็พอครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของ Smiling Tapes กัน โดยในวันนี้เราจะดูอยู่ 2 คลิปด้วยกันครับ นั่นคือคลิป File History แล้วก็คลิป Further Investigation ก่อนที่เราจะไปดู Volume 2 ในคลิปหน้านะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมยังไม่เอา Volume 2 มาให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นเป็นเพราะว่าผมกันไว้ก่อนนะครับ กลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวนานมากๆ เพราะว่าอย่างคลิปแรกที่มีอยู่ 13 นาที ผมก็ล่อไป 24 นาทีนะครับ ถ้าคลิปนี้มันประมาณเกือบ 20 นาที ผมน่าจะล่อไป 40 นาที ซึ่งมันจะยาวจนเกินไปนะ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก หรือว่าดู Volume 1ไปแล้ว แต่ว่ามันน่ากลัวเกินไป และไม่อยากจะกลับไปดูซ้ำอีก หรือว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เดี๋ยวผมจะทำการสรุปเนื้อหาจากเทป Smiling Tapes Volume แรกให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ โดย Smiling Tape นั้นเป็นการพูดถึงยาชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Smiling Drug หรือว่ายาที่ทำให้ทุกคนยิ้มนั่นเอง ซึ่งยานี้เมื่อไหร่ที่ใครกินมันเข้าไป หรือว่าสูดดมควันไปเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น คนคนนั้นก็จะเริ่มยิ้มก่อนที่จะเกิดวิกลจริตในเวลาต่อมา ซึ่งถ้าเขาไม่ไปฆ่าใคร และทำให้ตัวเองนั้นต้องถูกวิสามัญไปซะก่อน ตัวเขานั้นก็จะเกิดชราภาพและเสียชีวิตลงภายในเวลา 6 สัปดาห์ ซึ่งประเด็นของเรื่องนี้ก็คือไอ้เจ้าสารสกัดจาก Smiling Drug เนี่ยมันมาจากฟังไจหรือว่าเชื้อราชนิดหนึ่งครับที่ตอนนี้ยังไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งจากที่ผมคาดเดาเชื้อรานี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับ Cordyceps หรือว่าเชื้อราที่เราได้เจอกันในเกม Last of Us ซึ่งมันจะเป็นเชื้อราที่จะทำให้ใครหลายๆคนนั้นเกิดบ้าคลั่งและกลายเป็นซอมบี้ในเวลาต่อมาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเป็นกระบวนการการเอาชีวิตรอดและแพร่พันธุ์ของเชื้อรา Cordyceps หรือว่าเชื้อราใน Smiling Drug นั่นเองซึ่งข้อมูลจากที่เราได้มาก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าคลิปสั้นๆอีก2คลิปมันจะได้อะไรมาเพิ่มเติมอีกบ้าง ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน มากับคลิปแรก Far History ครับไปฟังกัน ผมจะทำการพอสเป็นประโยคประโยคไปนะครับ อะไรอ่ะนั่นแมวน้ำเหรอ
Welcome to Far History, where we explore Earth's huge past.
อันนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Far History ที่ที่เราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์อดีตของโลกอันกว้างใหญ่นี้
Today, we ask the question,
และคำถามของวัน นี้ก็คือ
where did life originate?
ชีวิตหนึ่งชีวิตถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร
Well, there are a bunch of theories surrounding this, so let's get right into it.
มันก็มี ทฤษฎีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เลย
Our first theory is abiogenesis.
ทฤษฎีแรก คือ Biogenesis นะครับ
Life from no life.
Life from no life หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการที่ไม่มีชีวิตมาก่อน
It proposes that organic beings originated from non-living matter in hydrothermal vents. This
มันเคยมีทฤษฎีได้บอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตมาก่อนนะครับ
creates a chemical soup that may have caused a reaction, creating the simplest forms of life. In the last
อันนี้เหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันมีปฏิกิริยาทางเคมีอะไรบางอย่างที่ทำให้สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับ
episode, I told you that the Earth
ใน ตอนที่แล้ว
was literally hell. So how
<laughs> เขาได้บอกว่าความจริงแล้วอ่ะโลกใบนี้มันก็คือนรกดีๆ นี่เอง
could life survive in such conditions?
แล้วชีวิตมันจะ อยู่รอดใน
Well, Earth only stayed hell
สถานการณ์อย่างนั้นได้ยังไง
until oceans appeared around 200 million years since the Earth's formation.
ความจริงแล้วเนี่ยโลกมันก็ยังเป็นนรกอยู่นั่นแหละจนกระทั่งเมื่อ200ล้านปีก่อนได้มีทะเลโผล่ขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้และมันน่าจะทำให้โลกเย็นลงได้และนี่ก็มีการเขียนด้วยครับว่าใช่ทะเลสาบอ่ะเคยเป็นสีชมพูมาก่อน ฮะ
Water is the most important ingredient to life.
มันบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นเหมือนวัตถุดิบสำคัญมากๆที่ทำให้ชีวิตนั้นเกิดขึ้นมาได้
Without it,
ถ้าไม่มีมัน
life would have never flourished, and
นี่มันบอกว่าชีวิตก็ไม่กำเนิดขึ้น
also helped cool the Earth down to a relatively comfortable 212
แล้วมันก็ทำให้โลกนี้เนี่ย ปรับอุณหภูมิลงมาเหลือ 212 ฟาเรนไฮต์นะครับ หรืออยู่ที่ประมาณ 100 องศาเซลเซียส ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าอุณหภูมิจุดเดือดแบบนั้นเนี่ย มันจะสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้อย่างไร แต่ว่ามันก็ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วล่ะครับ
Panspermia.
Panspermia เนี่ยถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ หรือว่ามาจากห้วงอวกาศนั่นเอง
Now this theory is a bit more far off,
ทฤษฎี อันนี้มันอาจจะไปไกลหน่อยแต่ว่ามันน่าสนใจมากๆ
but it's the most interesting. It suggests that life came from another world and exists throughout
อันนี้มันบอกว่าบางทีแล้วชีวิตที่กำเนิดขึ้นมาในโลกใบนี้ มันอาจจะมาจากชีวิตที่มาจากห้วงอวกาศ หรือว่ามาจากอีกโลกหนึ่งก็เป็นได้ ซึ่งมันก็เป็นโลกที่เคยมีสิ่งมีชีวิตมาก่อนนั่นเอง
the universe. When asteroids or other space dust hit a fertile planet, some of its debris gets ejected back into
ก็คือเขาบอกว่ามันก็จะมีชิ้นส่วนที่กระเด็นไปนะครับ แต่ว่าไอชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ย
space, possibly containing life forms.
มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นก็เป็นได้
Around 4.1 to 3.8 billion years ago,
อันนี้ประมาณ 4.1 จนถึง 3.8 พันล้านปีก่อนนะครับ
the Earth experienced a late heavy bombardment, possibly indicating that life may have arrived from those asteroids.
โลกเนี่ยเหมือนจะโดน อุกกาบาต ตกลงมานะ ครับ แล้วก็อ้าว เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ คืออย่างที่บอกนั่นแหละ อุ๊ย อะไรอ่ะ มันเขียนว่าอะไร น่าจะเป็น death what death shall bring new life อ้าว อันนี้มันเขียนว่าความตายมันจะสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา โอ้ย โอ้ย อันนี้เป็นรูปอุกกาบาตครับ ตกลงมาตูม Far History โดยเฮนรี่โอ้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 โห และคลิปก็น่าจะจบตรงนี้ครับ Far History โดยเฮนรี่โคนิก อันนี้ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือผิดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่า เดี๋ยวนะ มันมีลงท้ายด้วย For the Shining Rule High School อ๋อ น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ ที่ชื่อว่า Shining Rule เหรอ Shining อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่านไม่ค่อยออก และคลิปก็จบลงตรงนี้เลยครับ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Far History คลิปแรกเนาะ โดยคลิปนี้เขาได้ให้อะไรกับเราบ้าง ผมคิดว่านะ ไอไวรัสนี้หรือว่าเชื้อรานี้เนี่ย มันน่าจะกำเนิดมาจาก 2 ประการด้วยกัน น่าจะบอกว่าจาก 2 ความเป็นไปได้มากกว่า ความเป็นไปได้แรกนะครับก็คือไอฟังไจหรือว่าเชื้อรานั้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วนะครับ น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตยุคแรกของโลกที่ถือกำเนิดขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ ก็คือตามที่คุณเฮนรี่เขาได้พูดเลยว่า biogenesis นะครับ คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกกำเนิดขึ้นมาโดย โดยสารเคมีอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็ถือกำเนิดในรูปแบบของเชื้อรานั่นเอง ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นไปได้มากกว่า และก็น่าสนใจมากกว่าด้วย นั่นคือเชื้อรานี้เป็นสิ่งที่มาจากนอกโลกนะครับ โดยมันเป็นสสารอะไรบางอย่างที่ตกลงมาผ่านอุกกาบาต พอมาชนโลกปึ้ง สารเคมีหรือว่าเชื้อรานี้มันก็กระจายไปในโลกใบนี้เพิ่มเติมนั่นเอง ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทุกวันนี้ ในจักรวาลของ Smiling Tapes นะครับ เขายังไม่สามารถวิจัยหรือว่าไม่สามารถรู้ได้ว่าเชื้อรานี้มันมีต้นกำเนิดจากอะไรกันแน่ เพราะว่ามันไม่ได้มาจากโลกใบนี้ มันมาจากอีกโลกหนึ่ง หรือว่ามันมาจากอวกาศภายนอกโลกนั่นเองครับ ซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆครับ ถ้ามันมาจากนอกโลกจริงๆ เพราะว่ามันจะไม่มีวิธีการรักษาให้หาย เพราะว่าเทคโนโลยีหรือว่าสสารอะไรบางอย่างในโลกใบนี้ มันไม่สามารถต่อกรกับสิ่งที่มาจากนอกโลกได้ แต่ว่าคำถามที่ผุดขึ้นมาเลยก็คือ ใครกันที่ได้นำเอาเชื้อรานี้ เอาไปใส่ในยา Smile Drug อันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับคลิป Further Investigation กัน ซึ่งคลิปนี้มีความยาวอยู่ประมาณ 3 นาทีกว่าๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห เริ่มมาก็มีหน้าคนเลยนะครับ ขอย้อนแป๊บ Smile Investigation Journal นะครับ หรือว่าหนังสือคู่มือการสำรวจหรือว่าการค้นคว้าของ Smile ซึ่ง Smile เนี่ยน่าจะเป็นโรคใหม่แล้วแหละครับ Issue หมายเลข 2 หรือว่าชุดข้อมูลชุดที่ 2 นั่นเอง ไปครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โห เงียบยาวเลย นี่ครับ ตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 1995 ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่เราได้รู้ถึงโรคนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ใน part แรกเนี่ยที่เป็น volume 1 เขาได้บอกว่ามันมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 500 คนนะครับ ตอนนี้ฮะมีผู้เสียชีวิตถึง 1,489 คนแล้ว โห เพิ่มขึ้นมาแบบ เท่าตัวเกือบ 2 เท่านะครับ เยอะมาก แล้วก็มีผู้ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีก 5,361 โอ้โห อันนี้คือ 10 เท่าเลยนะครับ จากถ้านับจากคนตายเนาะ ให้ตายเถอะโรคนี้มันอะไรกัน เชื้อรา หลังจากที่ทำการสำรวจเพิ่มมากขึ้นแล้ว มันทำให้เราได้รู้ว่าเชื้อรานี้มันไม่เสถียรสักเท่าไหร่ แล้วก็ส่อแววที่จะกลายพันธุ์ได้เสมอเลย โอ้โห แล้วทำไมมันเพิ่งมากลายพันธุ์ตอนนี้วะ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังกลัวว่านี่มันอาจจะส่งผลให้เชื้อรานี้กลายเป็นโรคใหม่ก็เป็นได้ ซึ่งนี่แหละครับคือความน่ากลัวที่แท้จริง เพราะว่ามันจะเหมือนกับสถานการณ์ปัจจุบันของเราเลยก็ว่าได้นะฮะ Transmission หรือว่าการแพร่เชื้อนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นไมโครเมตรป่ะ ผมมองไม่เห็นนะครับ เขียนว่า 5 ไมโครเมตร อันนี้น่าจะเป็นเชื้อนั่นแหละครับ เชื้อสมายนะครับ ซึ่งถ้าดูดีๆแล้วเหมือนว่าเชื้อมันจะยิ้มอยู่ด้วยนะ มันเหมือนมีหน้าคนอยู่ในเชื้อเลยนะครับ น่ากลัวแฮะ อันนี้บอกว่าเชื้อรานี้มันจะทำการแพร่พันธุ์โดยธรรมชาตินะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านสปอร์นะครับ โอ้ my god คือมันเลยเป็นเหตุผลที่ตอนที่มีคนตายเนาะที่เป็นในตอน volume แรกนะครับ มันมีแบบว่าควันขึ้นออกมาจากปากเลย เพราะว่ามันแพร่พันธุ์ออกมาได้เยอะจริงๆนะครับ นี่ไง สปอร์จะทำการถูกปล่อยออกมาผ่าน closed orifice นะครับ หรือว่าความจริงแล้วมันก็คือปากนั่นแหละ หลังจากที่ host ได้ตายแล้ว ก็ตามที่ผมพูดไปตะกี้เลยนะครับ โอเค เราได้รู้เพิ่มขึ้นละ อุ๊ย what มีคนหน้ายิ้มใช่ไหม ย้อนแป๊บ อันนี้อะไร 5 ไมโครเมตร โอเค ก็ตามที่ ผมได้พูดไปนะครับ อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่คือคนจาก volume แรกนะครับ ผู้เสียชีวิตจาก volume แรกเนาะ ใครก็ตามที่อยู่ในระยะ 10 เมตร จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้ โอ้โห 10 เมตรเลยเหรอ นี่มันแย่มากเลยนะครับ คือโอกาสแพร่พันธุ์สูงมากๆอ่ะ สปอร์สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 30 ชั่วโมง ขนลุกเลยครับ นี่มัน beyond มากเลยเนี่ย มากไปกว่านั้น มันมีรายงานข่าวมาบอกว่ามีคนหลายๆคนนะครับ ตั้งใจทำให้เหยื่อเนี่ยติดเชื้อ ก็คือการทำยา smile drug นั่นเอง ทำให้ตอนนี้เนี่ยเชื้อรามันจะกักเก็บได้ยากมากกว่าเดิมอีก บ้าไปแล้ว ผมพูดได้คำเดียวว่าบ้าไปแล้วอย่างเดียว จริงๆ เพราะลองคิดดูดิครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะในโลกใบนี้มันคือหายนะของโลกเลยนะครับ อันเนี้ยพวกเขาเรียกกันว่า spore puffer คือประชาชนเรียกโรคนี้หรือว่าสปอร์เหล่านี้เนี่ยเรียกว่า spore puffer นะครับ หรือว่าโรคสปอร์ฟุ้งนั่นเอง ตำรวจตอนนี้กำลังลาดตระเวนพื้นที่ที่เกิด การฟุ้งของสปอร์มากที่สุดนะครับ ต้องใส่แมสนะครับ ทุกคนตอนนี้ต้องใส่แมสซึ่งก็ไม่รู้ว่าใส่แมสมันจะช่วยได้หรือเปล่านะฮะ Source and Emergent ต้นกำเนิดและภาวะฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้เนี่ย ต้นกำเนิดของเชื้อรานี้ยังไม่รู้ ก็อย่างที่ผมบอกมันอาจจะเป็นเชื้อราที่มาจากนอกโลกก็เป็นได้ ก็เลยไม่รู้ที่มานะครับว่ามันมาจากที่ไหน มันไม่ได้มาจากพื้นที่ในโลกใบนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าการพบเจอเชื้อราครั้งแรก มันมาจากยาชนิดใหม่ที่มีการขายกันในตลาดมืดนะครับ ซึ่งมันก็คือ Smile Drug นั่นเองครับ แล้วก็มีการเปิดเผยให้เราได้รู้อย่างแน่ชัดเกี่ยวกับโรคนี้ ก็หลังจากที่มีการฆาตกรรมหมู่ในตอนวันปีใหม่นะครับ ก็คือจากคุณชอนใช่ไหมชอนหรือว่าชวน นี่ไง โกเมส homicide นะครับ หรือว่าการฆาตกรรมหมู่ของคุณโกเมสนั่นเอง ซึ่งเขาก็คือคนคนนี้นะครับ ตำรวจได้ไปค้นอพาร์ตเมนต์ของคุณโกเมส พวกเขาพบการเขียนนะครับ เขียนมันแบบไดอารี่ของตัวเอง ตั้งแต่มกรา1993 ถึงธันวา1994 แค่ชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะเกิดการฆาตกรรมหมู่นั่น เดี๋ยวนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันน่าจะต้องจากธันวา1993 จนถึงมกรา1994 ซะมากกว่า ถ้าอ้างอิงจาก volume แรกที่เราได้เห็นกันนะครับ อันนี้น่าจะพลาด อันนี้มันบอกว่าหลักฐานเนี่ยมันได้บอกว่าคุณโกเมสได้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม เป็นเหยื่อของคนที่เกิด spore puffing นะครับหรือว่าเป็นเหยื่อของการถูกสปอร์ฟุ้งใส่หน้านั่นเอง คือเขาเนี่ยเป็นสัปเหร่อเนาะที่ดูแลศพนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็โดนสปอร์ฟุ้งใส่หน้าเนาะ ความจริงแล้วมี2คนนะครับ แต่ว่า เราเนี่ยได้เห็นแค่คุณโกเมสคนเดียวเนาะ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเริ่มมีการหลอนประสาทนะครับ จนถึงตอนปีใหม่เลย ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นคนที่บ้าแล้วก็ล่าเลือดฆ่าทุกคนนะครับ โกเมสเสียชีวิตในช่วง stage ที่ 2 ซึ่งเป็น stage ที่หลายๆคนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ What? What? อุ้ย เกิดอะไรขึ้น เป็นอ๋อ ตอนที่ชอนโดนยิงเสียชีวิตนะครับ ในขณะที่ยิ้มอยู่ด้วยนะ อันนี้เขาบอกว่าชอน ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โอ้ my god ขนลุกสุด แล้วมันมีอะไรอีกอ่ะเนี่ย มีหน้ายิ้ม มีอันนี้กลับด้าน โอ้โห แล้วก็ นี่ครับ อุ้ยเป็นภาษา cipher นะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาษาอ๋อ Sean did the right thing อันนี้อีกนะครับ โอ้ โอเค หรือว่าเหตุการณ์การฝังศพนะครับ ประมาณนั้น ศพนั้นจะถูก quarantine ไว้นะครับ ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็คือต้องทำการกักเก็บทุกคนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันฟุ้งกระจายไปทั่วเลย นี่ไง มีสัปเหร่อ2คนที่อยู่ใกล้ศพนั้นมากที่สุดนะครับ และตอนนี้เหมือนจะเกิดเรื่องละ เกิดเหมือนภาวะไข้นั้นไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นคุณโกเมสไม่ใช่เหรอ ชุดกันโรคที่ดีตอนนั้นยังไม่ได้ถูกบอกในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็คือเอาง่ายๆมันยังไม่มีระบบการรักษาความปลอดภัยอะไรขนาดนั้นเลย มันก็เลยทำให้โรคสมายเนี่ยติดเชื้อได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่า ระบบหลายๆอย่างเนี่ยจะทำให้มีความรัดกุมมากขึ้นนะครับ เพื่อให้มีความปลอดภัยมากที่สุดในตอนที่จัดการผู้ป่วยที่เกิดอาการยิ้มนะครับ หรือว่าผู้ป่วยโรคยิ้มนั่นเอง ประมาณนี้ครับ โอ้โห สำหรับคลิป Further Investigation เนี่ย มันทำให้เราได้รู้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับว่า ในตอนนี้เชื้อสมายนะครับ หรือว่าเชื้อราสมายเนี่ย มันเริ่มจะลุกลามไปได้ไกลแล้วครับ แล้วมันทำให้เราได้รู้เพิ่มเติมอีกว่าไอเชื้อรานี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโหดมากๆ เพราะว่ามันสามารถมีชีวิตได้ยืนยาวถึง 30 ชั่วโมง แล้วก็มีระยะการแพร่เชื้อถึง 10 เมตรด้วยกัน คือรัศมี 10 เมตรนะครับ มันเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็นอกจากนี้อย่างที่เราได้รู้กัน เมื่อไหร่ที่มีใครติดเชื้อ เพียงแค่สูดดมเล็กน้อยเท่านั้น คนนั้นก็จะกลายเป็นคนบ้านะครับ ยิ้มตลอดเวลาก่อนที่จะเริ่มฆ่าใครสักคนใน stage ที่ 2 นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือคลิป Smiling Tape ตอนที่ 1.5 นะครับ คิดเห็นกันยังไงคิดว่ามันจะไปยังไงต่อ ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และเอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ไอตัวอักษรที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในตอนนี้ มันคืออักษร cipher นะครับ ซึ่งมันเป็น Caesar cipher ถ้าเราทำการแปลงคำพูดเหล่านี้ มันจะเป็นคำว่า we are family พวกเราคือครอบครัว ไปแล้วครับ ไปจริงๆละ สวัสดีครับ